สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ป้านุชก็จะพามาชมสโนว์นะคะทุกคนค่ะ เออ ดูสโนว์ตกแล้วนะคะ หรือว่าหิมะเนาะทุกคน เดี๋ยวป้านุชจะพาไปชมข้างบนอีกเนาะ ขึ้นกระไดลงไป ขึ้นกระไดขึ้นไป <laughs> อึ๊บ อ่า นี่นะ อากาศก็จะเย็นมากเลยทุกคนค่ะ ก็มันก็จะเป็นน้ำแข็งไงทุกคน เหมือนน้ำแข็งใสเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เออ น้ำแข็งใสดีๆนี่แหละทุกคน อืม ก็คือสโนว์เนาะ หรือว่าหิมะ เออ <laughs> ป้านุช ป้านุชโชคดีนะคะ เพื่อนๆ ทุกคนค่ะ เพื่อนๆค่ะ เออ โชคดีที่ ป้านุชได้มีทำคลิปก่อนจะกลับบ้านเนาะ มันก็อยู่อีกเป็นอาทิตย์แหละ ก็ไปเล่นสกีก่อนนะ คิดว่าจะเล่นได้นะ เพื่อนๆ อืม คิดว่าจะเล่นสกีได้เนาะ ฮัลโหล โรลัน you okay? <laughs> อืม เออ หนาวแค่ไหนก็จะเดินนะคะทุกคน หนาวแค่ไหนก็จะเดินต่อนะคะ อ่า <coughs> ดูเขาเกาะต้นไม้เต็มเลยเพื่อนๆ ดูนะคะทุกคนค่ะ ไป เดินต่อยาวไป <laughs> เดิน เย้ โก <laughs> ถ้าล้มไปเป็นอัมพาตเลยนะโรลัน <laughs> อายุ อายุไม่ใช่สิบห้านะเนี่ย <laughs> อุ้ย เดี๋ยวก็ได้ไปเล่นหรอก <laughs> แคฟู ได้สู้นะ <laughs> เอามาพาดกินนะ <laughs> โอ้ย ดู ดูท้องฟ้านะเพื่อนๆ ดูนะ มีนกด้วย มีนกบินสวยงาม เห็นไหม อุ้ย ไม่ ไม่เห็นนะ นกกับ นกกับฟ้าก็เหมือนกันเลยดำ <laughs> เพื่อนๆจ๋า เวลาสโนว์เขาตกลงมานะ เขาก็จะมาทำความสะอาดออกจากหน้าบ้านเนาะ อืม เมื่อกี้เด็กดื้อเล่นสโนว์ทุกคนค่ะ <laughs> ถ้าล้มลงมานะ <laughs> ขอบอกนะทุกคน อืม กล้องก็จะส่ายหน่อยนะเพื่อนๆเพราะป้านุชเดินเนาะนี่ ขาวกุเลยนะหิมะเออบนหลังคานั้นก็ขาวหมด คนแก่ก็ออกจากบ้านไม่ได้นะทุกคนหนาวอืม ป้านุชก็แก่แล้วแหละแต่ว่า แต่ต้องออกมาทุกคนใส่เสื้อผ้าเยอะๆหนาวจนมือเจ็บทุกคน มือเจ็บไปหมดเลยทุกคนค่ะ เออมันหนาวเกินไง เดี๋ยวป้านุชจะแชร์มาเล่น น้ำแข็งตรงนี้หน่อยนะ นี่ทุกคน สวยงามนะ สวย สวย เออสวย <laughs> ดูนะเพื่อนๆ นี่แหละทุกคนเขาจะเอาแก้วมาวางแล้วก็เอาน้ำหวานใส่เนาะ ตักกินได้เลยสะอาดมากทุกคนค่ะ เออ <laughs> ไปต่อเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวป้านุชจะทำคลิปสั้นนะ เออ ไม่ยาว เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อป้านุชก่อน <laughs> ยาวเกินไป ยาวเกินไปก็ไม่ดี อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆไม่รัก <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆไม่ตามเนาะเดี๋ยวไม่ติดตามป้านุช เดี๋ยวไปโผล่ตรงนู้นอีกอะทุกคน อันนี้มันเป็นอ่า เป็นกลุ่มหมู่บ้านนะทุกคนกลุ่มบ้านที่เขาเช่าเมืองซื้อเมืองเนาะ แต่ที่ป้านุชอยู่ไม่ใช่อย่างนี้ไงทุกคน มันเป็นอพาร์ตเมนต์แต่ป้านุชชอบอยู่แบบนี้ทุกคนค่ะ เอออพาร์ตเมนต์มัน มันไม่เหมือนบ้านเนาะป้านุชอยากอยู่อยากอยู่เป็นบ้านนะทุกคน อืมแฟนก็ขายบ้านไปแล้วไง เขาซื้อเขามีอพาร์ตเมนต์แล้วก็ มีบ้านเขาก็เลยขายบ้านมาอยู่อพาร์ตเมนต์ทุกคนค่ะ อพาร์ตเมนต์เขาก็ซื้อไว้ใหม่เนาะ เออเดี๋ยวป้านุชจบจบคลิปก่อนนะคะเพื่อนๆโอ้ยพูดไปก็เพลินเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ